สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะจ๊ะ วันนี้นะฮะ คอนเทนต์แนะนำ deck ของเราก็เป็นข่าวของ เอฟี่ VMAX นะครับผม ซึ่ง เอฟี่ VMAX เนี่ยเราก็จะเล่นกับบัดเด็กขี่ม้าดำนะครับผม ซึ่ง list จะคล้ายๆกับบัดเด็กขี่ม้าดำกินเค้กนะครับที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับผมสามารถกลับย้อนไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่า ใน deck เขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่โปเกมอนนะครับก็มีเอฟี่นะฮะ VMAX 2 ใบนะครับ เอฟี่ V 2 ใบนะครับ บัดเด็กขี่ม้าดำนะครับ4ใบ บัดเด็กขี่ม้าดำ V 4 ใบ เมื่อกี้ VMAX นะ แล้วก็มิวทูมิว GX Tag Team นะครับ1ใบแกงก้า Tag Team 1ใบโอรอดยอนนัว Tag Team 1ใบ เดเนเนะ GX 1ใบ โคแบ็ก V 1ใบ มาชาโดแบบทำลาย field นะครับ Ability ทำลาย field นะครับ1ใบ มิว1ใบนะครับผม ต่อไป Energy นะครับก็จะมีพลังงานพื้นฐานนะครับที่เป็นพลังจิตนะครับ10ใบนะครับ แล้วก็พลังงานวิกาศ2ใบนะครับ ต่อไปไอเทมนะครับก็มีควิกบอลนะครับ4ใบ การสื่อสารของโปเกมอนนะครับ2ใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการ2ใบ คริสตัลหมอก4ใบ ตาประทับรีเซ็ต1ใบ สับเปลี่ยนโปเกมอน2ใบ ลูกโป่ง2ใบ แล้วก็เทรนนิ่งคอร์นะครับ2ใบ ต่อไปเป็น support นะครับก็จะมีแมรี่2ใบ งานวิจัยศาสตราจารย์4ใบ คำสั่งบอส3ใบนะครับผม เรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันครับ วิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้นะผม จะบอกว่าเราจะไม่ใช้เอฟี่ในการชูโรงหลักนะครับผมตัวที่ชูโรงหลักก็คือบัตเด็กขี่ม้าดำนะครับผม แน่นอนว่าเราจะใช้ ability ของบัตเด็กขี่ม้าดำ VMAX นะครับในการ ติดจี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งตัวที่เราจะติดจี้นะครับเราก็สามารถ search ได้ด้วย การ์ดคริสตัลหมอกนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับก็สามารถ เลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรขึ้นมาใบแรกก็คือจี้พลังจิตใบนี้นะครับหรือจะเป็นโปเกมอนพลังจิตที่เป็นพื้นฐานนะครับอย่างเช่นใบนี้เป็นต้นที่เป็นพื้นฐานตรงนี้นะนี่พื้นฐานก็คือพวกนี้ได้หมดเลยที่วางอยู่เนี่ยจะเอาพวกนี้ปาก็ได้เลือกเอาว่าจะเป็นเอาโปเกมอนหรือจะเป็นจี้นะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นมาบนมือนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแปลงร่างก่อนคือตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็แล้วแต่แหละว่าใครจะได้เริ่มมาแล้วก็ต้องถ้าเป็นไปได้เอานี้ขึ้นไปก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็แปลงร่างสักหน่อยสมมตินะเราพูดนะแปลงร่างได้หมดทุกตัวเลยสุดยอดนี่แปลงร่างไปหมดเลยเราก็ใช้ ability เขานะครับผมติดจี้ จิตพลังจิตนะครับบนมือเรานะที่เบนซ์เรานะ1ตัวนะครับสมมติว่าติดให้เอฟี่ก็ได้เราจะเล่นเอฟี่นะแล้วก็ติดปุ๊บ แล้วเราก็จั่วการ์ดจาก deck ได้2ใบพอติดปุ๊บก็จั่ว2ปั๊บปั๊บอย่างนี้นะอันนี้ใช้ไปแล้ว1ตัวใช่ไหม แล้วก็ใช้ตัวที่2นะครับก็ติดจี้ได้อีกที่ bench นะ 1ตัวแล้วก็จั่วอีก2ใบฟับฟับ แล้วก็ใช้ได้อีกติดจี้อีก1ใบติดตัวให้ไอ้มิวทูบ้างดีกว่า แล้วก็จั่วอีก2ใบฟับฟับ แล้วก็ใช้ตัวสุดท้ายนะครับติดให้มิวทูอีกตัวหนึ่งฮะ แล้วก็จั่วอีก2ใบนะครับ ฟับฟับ เห็นอะไรไหมฮะ deck เนี้ยจะทำให้เราสามารถ จั่วใน turn นั้นน่ะถ้าเรามีม้า4ตัวเลยนะ อย่างน้อยละ2 4 6 8 8ใบต่อ turn นะครับรวมกับ draw เข้า phase draw เข้า turn เราด้วยก็เป็น9ใบแล้วนะครับ คือ deck เราเนี่ยจะ จั่ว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 จน deck จะหมดได้ง่ายๆเลยสำหรับ deck นี้นะฮะแต่ว่านี่แหละคือข้อดีของ deck ม้าดำขี่ <laughs> ม้าดำขี่อะไร ของ deck บัตเด็กขี่ม้าดำนะครับผม ability เขานี่ค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วก็เป็น meta ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มเติมนะครับความโหดด้วยใช้เอฟี่นะครับผมซึ่งใน deck เราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะแพ้โปเกมอนธาตุมืดนะครับไม่ว่าจะเป็นม้าดำเองหรือเอฟี่นะครับก็แพ้ความมืดนะครับผมแพ้ความมืดทั้ง deck เลยมั้งมีแค่มิวทูนะครับที่แพ้พลังจิตนอกนั้นแพ้ความมืดหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะทำการติดวิ การ์ดนะครับพลังงานวิการ์ดนะครับพอติดปุ๊บนะครับ เราก็จะไม่แพ้ความมืดแล้วคราวนี้ เราก็ติดอันนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้เพราะว่าเราแพ้ความมืดเยอะนะฮะ คราวนี้พอเราติดจี้อะไรให้ครบเสร็จสับละเราก็จะทำการนะครับ retreat ม้าดำนะครับอาจจะใช้ลูกโป่งก็ได้นะครับ พอติดไปปุ๊บนะครับจะทำให้ค่าหนีลดลง2ลูกนะครับซึ่งม้าดำหนี2แล้วก็หนีมานะครับ แล้วก็เอาตัวตีของเราครับขึ้นไปแทนเอาตัวไหนมาก็ได้อะไร เป็น deck เอฟี่ใช่ไหมเราก็จะเอาเอฟี่ขึ้นไปตีนะครับผมถ้าโจมตีของมันนะครับ มันบอกว่า ใช้3ลูกนะครับมีจี้จิต1แล้วก็จี้ใส่2อันนะครับแล้วตี60คูณนะครับเห็นไหม60คูณนะครับ ก็คือตี damage เท่ากับจำนวนพลังงานที่ติดอยู่โปเกมอนฝ่ายตรงข้าม ที่ทั้งกระดานของเขาอะคูณ60มีกี่ใบก็คูณไปนะครับ คือทั้งกระดานนะไม่ใช่แบบแค่ตำแหน่งต่อสู้นะคือทั้งกระดานที่ bench ก็นับนะฮะลูกละ60ก็ตีไปนี่คือท่าตีของเขาง่ายๆเลยของ เอฟี่ VMAX นะครับผมส่วนความสามารถของเขานะครับตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะครับโปเกมอนฝ่ายเราที่มี Energy ติดอยู่นะ จะไม่รับเอฟเฟกต์ท่าต่อสู้ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่ใช้เอฟเฟกต์ที่ได้รับไปแล้วจะไม่หายเอฟเฟกต์ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่ใช้ก็อย่างเช่น โดราเพาครับผมโดราเพา VMAX นะครับที่ตี130แล้ววาง damage 50ที่ตัวไหนก็ได้นะครับซึ่งถ้าเรามีจี้ติดทุกตัวเลยเนี่ยเขาจะโจมตีได้130แต่เขาจะไม่สามารถวาง damage 50ตัวไหนก็ได้ที่ bench เพราะว่าเรามีจี้ติดแล้วก็มีความสามารถของตัวนี้อยู่ประมาณนี้นะนี่คือการป้องกันเอฟเฟกต์จากค่าโจมตีประมาณนี้นะนี่คือตัวอย่างนะครับผม ส่วนท่าโจมตีของม้าดำบัตเด็กขี่ม้าดำนะฮะก็ใช้จี้นะครับ3ลูกเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นจี้ใส่3ลูกนะครับโจมตีนะครับ10บวกนะครับผมแล้วก็ตีตามจำนวนพลัง เนี่ยครับจี้พลังจิตของเรานะครับ ทั้งกระดานของเราเลยคูณ30ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับผม ก็ตามนี้ถ้าเป็นตามนี้สมมตินะ สมมติว่าตัวนี้ก็มี ประมาณนี้ ฟึบณตอนนี้จะมีจี้พลังจิตอยู่5ใบ1 2 3 4 5 5 35บวก10เป็น160 150บวก10ก็คือ160ตัวนี้ก็จะตีตอนนี้จะตี160นะครับซึ่งถ้าแบบเราติดจี้ไปเรื่อยในแบบไปต่อไป turn ต่อไป turn ต่อไปอ่ะมันก็อาจจะแบบสมมติว่าติดเป็น10ลูกอย่างเงี้ยมันก็จะตี310อะไรประมาณนี้นะครับมันจะตีตามจี้ที่บนกระดานฝั่งเราคูณ30นะส่วนนี้จะตีตามจี้บนกระดานฝั่งตรงข้ามคูณ60จะต่างกันนะครับผมอันนี้ฝ่ายตรงข้ามอันนี้ฝ่ายเรานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูบิวทูนะครับตัวนี้นะครับเอามาเพื่อ deck เราเนี่ยจะได้ไม่ได้แพ้มืดทั้ง deck นะครับผมซึ่งมิวทูตัวเดียวนะครับที่แพ้พลังจิตนะครับผมซึ่งมิวทูเนี่ยก็สามารถเลียนแบบท่าโจมตีของโปเกมอน GX ทุกตัวได้ที่ bench หรือที่หลุมก็ได้ซึ่งมันก็จะเลียนแบบ2ตัวนี้นะครับผม แกงก้า กับโยนัว tag team นะครับผมแกงก้าเนี่ยใช้2จี้ใช้2จี้นะครับผมพลังจิตนะครับพอโจมตีแล้วใช่ไหมครับก็ดูมือฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดมือเลยนะ แล้วก็ damage เท่ากับ50คูณจำนวนการ์ดเทรนเนอร์ที่เป็นการ์ดเทรนเนอร์ที่เป็นหัวอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็น item support อะไรก็ตามนะ คูณ50มีกี่ใบก็คูณ50ไปนะครับถ้าโจมตีของเขานะ ส่วนตัวนี้นะครับออลอดโยนัวนะครับใช้จี้จิต3ลูกนะครับ ก็ตี150นะครับแล้วก็สุ่มมือฝ่ายตรงข้ามแบบไม่ดูการ์ดนะแบบสุ่มแบบหลังการ์ดอ่ะ2ใบเข้า deck พอสุ่มออกมาปุ๊บแล้วก็ดูว่าเป็นอะไร2ใบนั้นแล้วก็เอาอันนั้นนะเข้า deck ไป นี่คือท่าโจมตีเขานะ ซึ่ง เราจะใช้มิวทูนะครับในการเลียนแบบท่าของ2ตัวนี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว combo ที่แท้จริงนะฮะเราจะใช้ GX ของแกงก้านะครับผม เราจะใช้มันจะบอกว่าใช้จี้พลังจิตนะครับ1ลูกบวกนะครับผมถ้า turn ต่อไปของฝั่งตรงข้ามนะครับจะไม่สามารถนำการ์ดจากบนมือมาใช้ได้ถ้ามีติดแค่ลูกเดียวนะ แต่ถ้าหากว่ามีการ์ดจี้พลังจิตติดอีก1ลูกก็คือ2ลูก มันจะทำให้ผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายนะครับจั่วการ์ดจนบนมือนะครับครบ7ใบทั้ง2ฝ่ายเลยนะฝ่ายเขาและฝ่ายเรา แล้วก็ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับจะไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์แรกที่ใช้1ลูกเนาะแต่ว่าถ้าเราติดอีก1ลูกเนี่ยก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ไปอีกคือ จั่วการ์ดจนครบ7ใบทั้ง2ฝั่งแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามก็ยังใช้การ์ดบนมือเขาไม่ได้ใน turn ต่อไปนะครับนี่คือไม้เด็ดนะครับผมในการ control การ์ดบนมือนะครับเพื่อทำให้การ์ดบนมือเขามีเยอะๆแล้วเราก็จะได้โจมตีเขาแบบ แรงขึ้นนะครับผม งงไหมค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะครับใน deck นี้เพราะว่ามีตัวที่สามารถ ใช้ได้อะมันใช้ได้ทุกตัวเลยอุ๊ยมันใช้ได้ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวโจมตี ตีได้ทั้งหมดเลยครับทุกตัวเลยใน deck นี้จะใช้ตัวไหนตีก็ได้นะครับ ก็หมดแล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับเหนื่อย <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย มาดู gameplay ของเอฟี่ม้าดำนะครับผมฝั่งตรงข้ามเป็น deck Dark Box หมึกนะครับผมแต่ว่าจะเรียกสั้นๆว่า Dark Box นะครับผมฝ่ายเอฟี่ม้าดำเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับใช้คริสตัลหมอกนะครับเอาบัดเด็ก V นะครับลงมาที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับเอาเอฟี่ V นะครับเข้า deck ไป แล้วก็เอาบัดเด็ก V นะครับอีกตัวหนึ่งมาวางที่ bench นะครับ ติดลูกโป่งให้กับบัดเด็ก V นะครับที่ตัวหน้า แล้วติด Energy พลังจิตนะครับให้กับบัดเด็ก V ตัวหลังนะครับแล้วก็จบ turn ไปนะครับผมไปฝั่งของ Dark Box นะครับผม เปิดมาด้วยมานิวล่านะครับข้างหน้าแล้วก็ติดลูกโป่งให้กับมานิวล่านะครับใช้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับ เอามานิวล่า GX นะครับ จับเข้า deck นะครับ เหมือนจะเลือกนานเลยครับนี่ เอาคารามาเนโร V นะครับขึ้นมาวางที่ bench นะครับแล้วก็ retreat นะครับเอาคารามาเนโร V ขึ้นมาแล้วก็จบ turn นะครับไม่ได้ติดจี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ กลับมาฝั่งของเอฟี่ม้าดำนะครับ ติดพลังงานวิกาให้กับบัดเด็ก V ข้างหลังครับแล้วก็ใช้งานวิจัยนะครับทิ้งบทมือจั่ว7แปลงร่างบัดเด็ก V Max ตัวหน้านะครับผม วางเอฟี่ V ที่ bench นะครับและใช้ความสามารถของบัดเด็ก V Max ตัวหน้านะครับ ติดจี้พลังจิตที่ bench ถึงตัวแล้วจั่วการ์ด2ใบจาก deck นะครับ แปลงร่างบัดเด็ก V Max อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วใช้ความสามารถนะครับติดจี้พลังจิตนะครับจั่วการ์ด2ใบ แล้วใช้ควิกบอลนะครับ เอามิวทู tag team ขึ้นมาวางที่ bench ครับ แล้วทำการ retreat นะครับผมเอาบัดเด็ก V Max ตัวที่พร้อมจี้แล้วก็ขึ้นมาโจมตีแล้วผมตอนนี้โจมตี100นะครับ ไปฝั่งของ Dark Box นะครับใช้แมรี่นะครับผมเอาการ์ดบดมือนะครับไว้ใต้ deck แล้วก็คนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามตัว4นะครับ วางโคโรท็อก V นะครับที่ bench นะครับผม แล้วก็ใช้ Tag Call นะครับผมเอาการ์ด tag team 2ใบจาก deck ขึ้นมา เอาเลดกีนนะครับกับบันกิลา tag team นะครับขึ้นมา แล้ววางป่าโทคิวะนะครับผม แล้วก็ใช้ป่าโทคิวะนะครับ ทิ้ง1ใบนะครับเอาจี้พื้นฐานนะครับจาก deck ขึ้นมาได้1ใบเอาจี้มืดนะครับขึ้นมา วางบันกิลา tag team ที่ bench นะครับผม แล้วก็ติดจี้มืดนะครับไปที่เขา แล้วก็ใช้ความสามารถของโคโทล็อกวีนะครับผมจั่วการ์ดให้ครบ3ใบเนื่องจากอยู่ที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้เดเดเนะนะครับผมทิ้งหมดมือนะครับจั่วใหม่6ใบ แล้วก็จบ turn นะครับผม กลับมาฝั่งของเอฟี่ม้าดำนะครับ ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาเอฟี่ VMAX นะครับขึ้นมา แปลงร่างบัดเด็ก VMAX นะครับกับเอฟี่ VMAX ที่ bench นะครับ ติดลูกโป่งให้กับบัดเด็ก VMAX ตัวหน้านะครับเราใช้ควิกบอลนะครับ เอาเดเนเนะ GX ขึ้นมา เราใช้เดเนเนะเลยนะครับผมทิ้งหมดมือโจใหม่6ใบนะครับ ใช้ป่าโทคิวะนะครับทิ้งแกงก้าแท็กทีมนะครับเอาจี้พลังจิตขึ้นมานะครับ ใช้ความสามารถของบัดเด็ก VMAX ตัวหน้านะครับติดจี้พลังจิตที่ bench แล้วก็จั่วใหม่จั่ว2ใบนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถอีกตัวนึงครับของม้าดำ VMAX ติดจี้จั่ว2ใบ แล้วก็โจมตีนะครับผม น็อกเอาคารามาเนโร V ไปก่อนนะครับผม กลับมาฝั่งของดัก box นะครับผม แปลงร่างมานิวล่า GX นะครับ แล้วก็ติด Capture Energy นะครับไปที่บังกิลาแท็กทีมนะครับเอาโปเกมอนพื้นฐานจาก deck นะครับมาวางได้ 1 ตัวนะครับที่ bench เอากาลาไฟเยอร์ V นะครับมาวาง แล้วก็ใช้ความสามารถของกาลาไฟเยอร์ V นะครับเอาจี้มืดนะครับจากหลุมนะครับมาติดที่เขาได้1ใบ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผมเอาการ์ดหมดมือทั้งสองฝั่งนะครับไว้ใต้ deck นะครับแล้วก็คนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4ครับ แล้วก็วางมาชโดที่ bench นะครับแล้วใช้ความสามารถนะครับทำลายสนามไปนะครับ แล้ววางเกลียวพายุแห่งความโกลาหลนะครับ วางคารามาเนโรวีนะครับที่ bench และใช้ความสามารถของโคโรท็อกวีนะครับจั่วการ์ดให้ครบ3ใบ แล้วทำการ retreat มานิล่า GX นะครับผม แล้วใช้ความสามารถของมานิล่านะครับผม ย้าย Energy มืดนะครับ ไปที่ตัวไหนก็ได้นะครับ กี่ครั้งก็ได้นะครับ ย้าย Energy มืด 2 ใบนะครับ ไปที่คารามาเนโร V นะครับ แล้วการโจมตีนะครับ ดึงโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับที่ bench สลับกับตำแหน่งต่อสู้นะครับ แล้วทำ damage 30 นะครับผม แต่เนื่องจากแพ้ทางนะครับ ก็เลยโดนไป 60 นะครับผม กลับมาฝั่งของเอฟี่มาดำนะครับ วางสนามนะครับ Training Court นะครับ แต่เนื่องจากเอฟเฟกของเกียวพายุนะครับทำให้ทำลายทั้งคู่นะครับ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผม เอาการ์ดหมดมือนะครับ ไว้ใต้ deck และจั่วใหม่ 5 ใบฝ่ายตรงข้ามจั่ว 4 ใบนะครับ ใช้ความสามารถของว่าเด็ก VMAX นะครับ ตัวที่ 1 นะครับ ติดจี้ให้มิวทูแท็กทีมนะครับจั่วการ์ด2ใบ ติดพลังงานวิกาดนะครับ ให้กับเด็ก VMAX ตัวหน้า แล้วจบ turn นะครับ ไปฝั่งของดัก box นะครับผม ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งหมดมือนะครับ จั่วใหม่ 7 ใบ ใช้ควิกบอลครับผม เหมือนจะไม่เอาอะไรมานะครับผมใช้ความสามารถของกาล่าไฟเยอร์นะครับ ดึงจี้มืดนะครับจากหลุมมาติดตัวเองแล้วก็ติดจี้มืดจากมือนะครับให้กับคารามาเนโรวีนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีนะครับผมท่า2นะครับ130 ดาเมจนะครับผมแล้วก็จะติดสภาวะสับสนด้วยนะครับ มาฝั่งของเอฟี่ม้าดำนะครับ ใช้คริสตัลหมอกนะครับผมเอาจี้จิตหรือโปเกมอนพื้นฐานพลังจิตนะครับ1ใบขึ้นมือเอาจี้จิตนะครับขึ้นมาติดจากมือให้กับบัดเด็กวีตัวหน้านะครับเอ้ย VMAX นะครับ VMAX แล้วก็ใช้งานวิจัยนะครับทิ้งบทมือนะครับตัวใหม่7ใบ แล้ววางเทรนนิ่งคอร์ดนะครับผม แล้วรีทีทบัดเด็ก VMAX ตัวหน้านะครับลงมา เอาบัดเด็ก VMAX นะครับตัวที่ยังไม่มี damage นะครับขึ้นไป แล้วใช้เทรนนิ่งคอร์ดนะครับเอาจี้พื้นฐานนะครับจากหลุม1ใบขึ้นมือได้นะ แล้วใช้คริสตัลหมอกนะครับเอาจี้พลังจิต จาก deck 1ใบขึ้นมา ใช้ความสามารถของ บัดเด็ก VMAX นะครับติดจี้แล้วจั่ว2นะครับติดจี้ที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถ บัดเด็ก VMAX ตัวที่2นะครับติดจี้แล้วจั่ว2นะครับ แล้วก็ใช้คริสตัลหมอกนะครับ เอาจี้พลังจิตใบหนึ่งครับขึ้นมารู้สึกว่าจะจั่วรัวๆเลยนะครับตอนนี้ แล้วใช้ความสามารถบัดเด็ก VMAX ตัวสุดท้ายนะครับติดจี้นะครับจั่ว2แล้วทำการโจมตีนะครับตอนนี้ damage เท่าไหร่ครับเนี่ย4 5 6 7 8ประมาณ8น็อกเอาท์ได้นะฮะ น็อกเอาท์คาราเมโลวีไปนะครับผมฝั่งของดาร์ก box นะฮะ ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งหมดมือโจมใหม่7ใบแล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาฮูป้านะครับขึ้นมา วางที่เบน แล้วก็รีทีทมานิวล่า GX นะครับแล้วใช้ความสามารถมานิวล่า GX นะครับย้ายจี้มาที่ฮูป้านะครับ แล้วถ้าการโจมตีนะครับ damage เท่ากับ ความสามารถของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทั้งกระดานเลย คูณ 20 ก็คือ 130 นะครับผม เพราะว่ามี base 10 บวกด้วยนะครับ กลับมาฝั่งของเอฟฟี่มัดดำนะครับใช้แมรี่นะครับผมเอามือทั้งหมดไว้ใต้กองแล้วก็ จั่วใหม่ 5 ใบฝั่งตรงข้ามจั่ว4รีทีทบัตเด็ก VMAX ตัวหน้านะครับเอามีทูแท็กทีมขึ้นมา แล้วกด GX นะครับตี 200 นะครับผมแต่เนื่องจากมี Energy นะครับ 4 ใบนะครับจะทำให้ Heal Damage โปเกมอนเรานะครับทั้งกระดานเลยนะครับผม ถือว่าเหนื่อยแล้วครับฝั่งโน้นมีทั้ง heal ทั้งกระดานแล้วก็พลังงานวิกาดด้วยนะครับทำให้ไม่แพ้ทาง ก็ take ไปนะครับตอนนี้อีกไฟเหลืออีกไฟเดียวนั้นครับฝั่งเอฟีมาดาม พอมาฝั่งของ Dark Box นะครับผม เหมือนจะทำการยอมแพ้นะครับผมว่าเพราะว่าไปต่อไม่ได้นะครับไม่สามารถน็อกเอาท์ได้และตามไพ่ไม่ได้นะก็ฝั่งเอฟี่มาดำครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay ของ deck เอฟี่ม้าดำนะครับจะเห็นได้ว่านะครับตัวที่ทำ damage หลักๆในเกมนี้นะครับก็คือม้าดำ VMAX นะครับเอฟี่ VMAX นี่แทบไม่ได้ใช้โจมตีเลยนะครับผม แต่ว่าในเกมนั้นนะครับก็สามารถโจมตีได้เหมือนกันครับซึ่ง เอฟี่ VMAX นะฮะ สามารถ counter deck ม้าดำด้วยกันได้นะครับก็คือ Mirror Deck นะครับผมสมมติว่าเราใช้ม้าดำเอฟี่นะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเป็นม้าดำเหมือนกันนะครับซึ่งเขา ติดจี้รัวๆอยู่แล้วนะครับแล้วเอฟี่ของเรานะครับก็สามารถโจมตีเขาได้อย่างรุนแรงนะครับเพราะว่า deck ม้าดำเนี่ยติดจี้เยอะแน่ๆทั้งกระดานนะครับผมสามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แน่นอนครับถ้ามากับม้าดำครับ ที่ตัวที่เป็น meta นะตอนนี้นะครับความเก่งกาจนะครับแค่ม้าดำอย่างเดียวก็เก่งมากๆแล้วนะครับแล้วถ้าเราเพิ่มเติมด้วยเอฟี่นะครับที่สามารถเคาน์เตอร์ม้าดำด้วยกันเองได้ด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีพอสมควรนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมซึ่งอนาคตอาจจะมี เอฟี่ VMAX นะครับ อยู่ใน deck ม้าดำไปด้วยเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับสมมติม้าดำเยอะนะครับมีคนใช้เยอะเอฟี่ม้าดำก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถเคาน์เตอร์ม้าดำ VMAX ได้นะครับผม สำหรับท้ายคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคอนเทนต์แนะนำเด็คในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย